วันนี้นี่หอมชอดๆเลยนี่เนี่ย ไหลลงคอ วัฒนธรรมแห่งการกิน วิธีรังสรรค์เมนู สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับผมพี่หนานเดชจากกับพี่ขี้โมเมืองเหนือพร้อมน้องๆทีมงานขี้โมเมืองเหนือทุกคนนะครับ วันนี้พี่หนานจะปามาเอี่ยวป่าครับเอี่ยวห้วยเอี่ยวน้ำถ้ากรรมวันนี้มันพี่หนานก็จะมีเมนูมากินข้าวป่าด้วยกันเนอะครับเนอะวันนี้นะเมนูพี่หนานก็เตรียมมานี่ละวันนี้พี่หนานซื้อเอา จีนหมูนี่กับไส้พี่แหนนจะเอามาปิ้งกินกันเนี่ยนะครับกินข้าวป่าให้วันอยู่บ้านก็ก่ายเนาะเอี่ยวให้พ่อง <laughs> เอาเราไปตอยพ่อกันเลยนะครับเนอะครับเดี๋ยวนี้นะครับไป เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนก่อน ใส่ไม่หีบกินหมดแล้วหมดแล้วเนอะนี่พี่แหนนจะเอาไปย่างไว้ก่อนนะครับจะเอาไปปิ้งไว้ก่อนนี่นะโตวันนี้นี่หอมชอดๆเลยนี่เนี่ย กับข้าวป่าพี่แหนนนี่ลำแน่ๆวันนี้นี่ ไปไปปิ้งปิ้งปิ้ง มาเดี๋ยวนี้พี่แหนน ปิ้งกินวันนี้เนอะนะครับเนอะเดี๋ยวนี้นะ แล้วแหมกำ พี่แหนนก็จะไป ตำตำน้ำจิ้มรอให้กินมันสุกเดี๋ยวเขามา กินด้วยกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่แหนนจะไปตำน้ำจิ้มก่อนครับวันนี้น้ำจิ้มปลานี่เครื่องมันนอกครับตำลูกกลางเดี๋ยวได้หยอกแล้วครับผมไป เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะตำน้ำจิ้มรอกินย่างนะครับเนอะเดี๋ยวนี้นะปะเต้าจะตำน้ำจิ้มลำๆเท่ากับนะ เครื่องไอ้ตำน้ำจิ้มกับธรรมดาเขาเนี่ยครับมาเดี๋ยวนี้นะก็มีพริกแดงเห็นเนอะ เดี๋ยวสานี่มาก่อนน่าจะเน็บเอวให้พี่กำไหม เนี่ยครับพริกแดงแล้วก็มีขิงมี หอมขาวเตี้ยมะนาวน้ำปลา ชูรส นี่หน่อย นี่เนอะ <laughs> เอาละเนอะเดี๋ยวรอสักกำพี่นายจะตอนนี้ใส่ พริกลงไป อันนี้หอมเทียมนะครับนี่ หอมขาว <laughs> ใส่ไปเลยครับ นี่ครับใส่ไปเลยหอมขาวนี่ ใส่ไว้นี่ก่อนนี่ก็ตำอันนี้ขิงครับ อันนี้ของเพชรมุนนะครับนี่ เนาะขิงนี่ช้อยใส่เลย เดี๋ยวมันตำมันไปเหลียวในโคกนะครับ เอาละเดี๋ยวมันจะเผ็ดล้ำต่อ นี่เนยโคกเฉพาะกินนะ <laughs> อยู่กับแพะอยู่กับปลานี่ต้องแบบนี้แหละ อุ่มมาเดียอุ่มมาอย่างดีนะ <laughs> พริกแดงนี่ผ่านที่มันได้หัวได้หอนเลยนี่นะ เนอะ <coughs> ถ้ามาอุ่มเนอะได้มันจะโชดใส่กันตา <laughs> เอาแล้วเนอะพี่นายจะปรุงนี่แล้วเนอะ ผงชูรสครับลงไป เอาละกัน <laughs> โอ้มะนาวมะนาว โอ้โอ้โอ้อย่าจะที่ความดีเลยกำไว้ก่อนเนอะ เนี่ยเนี่ยบีบมันมันแนวนี่ฉันเนี่ย ชักเกนบอกชักเกนบอกมักช่วงบอกมักช่วงบอก
ส้มแก่ก็บอกไว้
ฮะ
ส้มแก่ก็บอกไว้ไปนั้น
เอาพริกเดียวก่อนเนาะ
เอาพริกเดียวก่อน
เอาสองพริกอ่ะ
ไปหน่อย
อืม สองพริกสองพริก น้ำปลาให้หน่อย สองสามสี่ห้าชื่อ พอ ก่อน พี่แนนจะคุกคุกคุกวันนี้ก่อน อืม แล้วเนอะ ถ้วยเฉพาะกีดพี่แนน <laughs> อ่ะ อย่างคือนะอย่างคืออ่ะอย่างคืออ่ะนี่ เนี่ยแตกออกไหมละเดี๋ยวก่อนนี่เนอนี่เนออันนี้แปลกเฉพาะกีด <laughs> อะไร ออกไปละน้ำจิ้มพี่แหนนี่ โอ้ถ้าอันหอยมอกแบนก็เอาน้ำตาลเขาชาวคนเดียวเด้อพี่แหนนี่มันมอกหวาน กินแบนมาได้ <laughs> มันมันเท่นิดนึง อ่ะเอาน้ำใส่หน่อยให้มันมีเป็นน้ำจิ้ม เอามาอย่างบะเกม เพิ่มน้ำเข้าไปหน่อยครับให้มันได้จิ้มหน่อย น้ำล้างโคกนี่กะอืม โอ้เนี่ยอย่างคือนะนี่ เอาละครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะไปอัน พอกินย่างก่อนเนอะครับนี่อันนี้พี่แหนนเป่งวันนี้ละ รอแป๊บนะครับเนอะพอกินย่างก่อน เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ ไส้ย่างหมูย่างพี่แหนนก็สุกแล้วเนอะเดี๋ยวนี้นะมาเอามากินข้าวด้วยกันครับกินข้าวป่ากินข้าวแกงห้วย ปะตะนี่นะ เมนูวันนี้ของพี่แหนนขอเอาอย่างคืออีกแล้วเนอะ <laughs> เอาละ มามามา กินกันเนอะแล้วก็ น้ำจิ้มถ้วยพิเศษพี่แหนนนี่นะ จ้ะ อืม ไหลลงคอ เหมาะแจ๊กแต๊ะเลยครับนี่ มันจะกลายกับดี สุดยอด แล้วครับท่านผู้ชมของกินลำอยู่ที่คนมากนะครับเนาะ ถ้าคนแบบมากแน่ให้คนมากินอย่างได้มันก็จึงมาลำเนอะครับจากสำหรับพี่แหนนนี่ลำกุขัดมาครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ พี่แหนนแปลมาเอี่ยวห้วยเอี่ยวดอยพี่แหนนก็ขอจบคลิปลงเก้าอี้ก่อนนะครับวันนี้มากินข้าวปลากัน วันนี้ก็ขอจบลงเก้าอี้ก่อนและอย่างไรพี่แหนนก็ขอฝากช่องนะครับขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนและทีมงานน้องๆนะครับเนอะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับเนอะถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าถูกใจพ่อแม่พี่น้องขอให้กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งให้พี่แหนนเขาเป็นกำลังใจให้พี่แหนนเขาตัวนะครับและพี่แหนนก็ขอฝากกันคลิปเก่านะครับทั้งลุ่มเนี่ยนะครับขอให้เข้าไปขอช่วยกันด้วยนะครับเนอะให้ได้คลิปนี้พี่แหนนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วไปกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบาย